สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันในเช้า มื้อวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางจากปู่ 578 นะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาของปู่578 เขาวิ่งรูด 8 นะคะ แล้วก็เขาจับคู่ 82 ตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขของปู่578เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนที่สิมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ 578 ในคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ เอามานี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะแอดกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ 578 ลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ปู่เราบ่ได้มาเว้าให้นะคะ เพราะว่าปู่เราบ่สำบายนะคะ ปู่เราเป็นไข้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าปู่เราก็ส่งแนวทางมาให้อยู่เนาะค่ะเนาะ เอาวันนี้เราก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาจากปู่ 578 ในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ มื้อนี้นะคะพี่น้องคะแอดมีแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาจากปู่ 578 มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่ 578 นะคะ เข้ามาเป็น 82 ตรงๆนะคะ ลาวพัฒนาค่ะ เข้ามาเป็น 82 ตรงๆ ปู่แล้วให้ วิ่งรูด 8 นะคะ จับคู่เขามาเป็น 82 นะคะ เช้านี้แอดเลยได้ติดตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่578มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องมาเฮาสุขุสุขคนนะคะแต่เช้าเลยนะคะ พี่น้องคะ เอาเฮาก็มาติดตามเฮาก็มาเบิ่งเลยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขมื้อนี้ของปู่578ค่ะงวดมื้อวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขนะคะก็สิมี 73 74 75 83 84 85 นะคะ กันเบิ้ลค่ะมี 00 99 แล้วก็ 33 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ปู่เราบ่ได้เน้นมาให้นะคะ ตัวเลขบ่ได้เน้นมาให้นะคะ แต่ว่ามีมาให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวสิอ่านทวนอีกรอบนึงนะคะ พี่น้องคะ ลาวพัฒนานะคะ ปู่578นะคะ พี่น้องคะก็สิมี 73 74 75 83 84 85ค่ะ กันเบิ้ล00 99กับ33นะคะ ช่วงนี้กันเบิ้ลบ่อยซะเหลือเกินนะคะ พี่น้องคะ จังไดก็ให้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกสำนักทุกๆอาจารย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเช้านี้นะคะ เช้าวันที่10นะคะมื้อนี้เป็นมื้อตรุษจีนพอดีเด้อพี่น้องคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆปังๆหมานๆสุขุสุขคนนะคะ พี่น้อง แต่ว่าก่อนที่สิลงทุนนะคะ ให้พิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ พี่น้องคะให้พิจารณาเบิ่งดีๆเพราะว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดการลงทุน ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงสูงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ปู่เราก็คำนวณได้ตามสูตรแบบนี้นะคะ ปู่เราก็ให้มาแบบนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะบอกกันเตือนกันทุกคลิปนะคะ ว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องคะมีเข้ามีหลุดทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อให้พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของปู่578ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเช้านี้นะคะ ปู่เราก็บ่สำบายเด้อพี่น้องคะเราเป็นไข้นะคะ ปู่เราเป็นไข้ค่ะ ช่วงนี้ก็6 โมงนะคะ อากาศยามเช้าทางอุดรนี่ก็เริ่มก็หนาวนิดๆก็บ่หนาวถึงกับว่าหนาวนะคะ ก็ว่าก็เย็นๆนะคะ แต่ว่าช่วงยามเว็นนี่ร้อนนะคะ ช่วงเช้าๆนี่สิอากาศ เย็นๆแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่578ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณปู่578สำหรับแนวทางตัวเลขดีๆในคลิปนี้นะคะ เอามื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของปู่578ลาวพัฒนา ตัวเลขของปู่มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกสำนักนะคะ ก็บ่ได้การันตีว่าตัวเลขชุดนี้สิเข้าบ่หรือว่าจังใดนะคะ เพราะว่าปู่เราก็เฮ็ดตามสูตรของปู่เราก็ได้มาแบบนี้ ปู่เราก็ปล่อยมาแชร์มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ ให้ใช้สติในการเล่นนะคะ พี่น้อง เอาสำหรับแนวทางของปู่578มื้อนี้ก็มีมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ